เก็บกระเป๋ากลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องแตแต มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสี่ หลังประกาศสละมงกุฎรองอันดับสอง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่
The second runner-up is Miss Grand Myanmar.
อย่างที่ทราบกันว่าการประกวด MissGrandInternational สองพันยี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นในประเทศไทย น้องแตแต มิสแกรนด์เมียนมา สองพันยี่สิบสี่ ได้รางวัลรองอันดับสองไปครอง
ครับอยู่ไหมครับ โลโก้ เอมี่ อ้าว No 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 be careful be careful. Thank you. ต่อไปบัตร วี วี ไอ พี ครับคุณปอเปี๊ยะมาเลยมาคุณพีพีเด็กครีเอทีฟบัตร วี วี ไอ พี โอเค everybody photo by quick. คนต่อไปเลยครับ บัตร วี วี ไอ พี คนต่อไปเลยครับ ใครครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้หลัง backstage โอเค this photo for the media. Okay, top five first. Up next, fifth runner up.
Okay, top five first, and then photo for the media. Okay, next, Spain. Spain. España. Spain, come on. ใครที่เป็นบัตร วี วี ไอ พี นะ C C Brazil. You have said United have to. Thank you. And next, United Kingdom. United Kingdom. Catherine, your turn, Catherine. Okay. Okay, Fran, Fran. Okay, Fran, up on the stage. Okay, Mama. Mommy, look at camera <laughs> first, please. Thank you. And up next.
ซึ่งงานนี้ทำให้ nd และ ประชาชนบางส่วนไม่พอใจ จนมีการเกิดเหตุชุลมุนขึ้นในงานณวันนั้น มีการปลดมงกุฎและสายสะพายออกจากน้อง พร้อมทั้งอุ้มน้องออกจากงานทันที จากนั้นนะคะน้องแตแตก็ได้ไลฟ์สดประกาศไม่ขอรับตำแหน่งใดๆทั้งสิ้น เพราะการประกวดครั้งนี้มาเพื่อเป็นที่หนึ่งไม่ได้มาเพื่อเป็นรองใครและขอยืนเคียงข้าง nd ของตัวเองค่ะ จากนั้นไม่นานทาง nd ของเมียนมาก็ได้ออกมาไลฟ์สดเช่นกัน โดยการบอกว่าการตัดสินไม่แฟร์ มันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ต่อมาชาวเน็ตได้มีการขุดคลิปเบื้องหลังการประกวด Miss Grand International สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชุดประจำชาติ ซึ่งอาการของน้องแตแตนั้นเหมือนเป็นอะไรสักอย่างที่เหนือธรรมชาติและเหนือการควบคุม ทำให้ทีมงานหลายคนต้องรีบเข้ามาปฐมพยาบาล โดยน้องมีอาการทั้งร้องไห้ ทั้งเสียใจ ซึ่งทราบมาภายหลังว่ามีนางงามบางประเทศได้เดินไปข้ามชุดของน้อง มันก็เลยเกิดการขอขมาชุดดังกล่าวเกิดขึ้น และน้องก็กลับมาเป็นปกตินั่นเองค่ะ
thaesunyein okay okay thaesunyein okay
စိတ်ချမယ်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 
ဟေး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 လာတော့ပါဦး
စိတ်ချမယ်
Okay ဟုတ်တယ်thaesunyein ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်
စိတ်ချစိတ်ချတယ်စိတ်ချတာ
thaesunyein thaesunyein okay okay thaesunyein okay
စိတ်ချမယ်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 
ဟေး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 လာတော့ပါဦး
စိတ်ချစိတ်ချမယ်
Okay ဟုတ်တယ်thaesunyein ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်။